กำจัดศัตรูพืช ยาป้องกันกำจัดโรคแมลงต่างๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ถูกเกษตรกรหรือราษฎรเนี่ยนำไปใช้ถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้างนะฮะ ท่านทรงเป็นห่วงเรื่องนี้ ก็เลยเกิดนะฮะ โครงการทหารพันธุ์ดีขึ้น เกิดขึ้นเพราะอะไรครับ เนื่องจากว่าหน่วยงาน ในบ้านเราเนี่ย หน่วยงานระบบระเบียบที่มีอยู่แล้วในประเทศเรานั่นคือหน่วยทหารนะฮะเลยเกิดโครงการทหารพันธุ์ดีขึ้นมา เพื่อที่จะขยาย อาหารไม่ว่าเป็นพืชหรือสัตว์ที่ปลอดภัย ลงสู่ ประชาชน นะครับ หนึ่งในนั้น ก็คือโครงการผลิต พันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทาน ซึ่ง เป็นโครงการที่สามารถกระจายแหล่งโปรตีนลงไปสู่ ประชาชนได้ ครอบคลุมที่ใช้คำว่าครอบคลุมเนี่ยเนื่องจากว่า ศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ย เรามีครบทุกภาค ไม่ว่าจะเป็นที่ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตกและภาคกลาง นะครับ สิ่งที่ ผมและคณะเนี่ยไปเยี่ยม ทุกหน่วย ปรากฏว่าทุกหน่วยเนี่ยมีขีดความสามารถนะในการผลิต ได้ ดีพอสมควร แต่สิ่งที่ มองเห็นและเรากลับมาคุยกัน คือวิธีการขั้นตอน นะครับ มันมีความแตกต่าง